สวัสดีครับ ผมเคนธัชพล ศิริวิโสพล อยากปล่อยแสงเป็นพลังลูกตบครับ
อะไรที่ทำให้เคนเนี่ยสนใจเล่นแบดมินตันตั้งแต่แรก
เมื่อก่อนพ่อผมชอบไปตีแบดแล้วผมก็ชอบตามพ่อไปครับ ผมก็เลยเห็นคนอื่นตีผมก็เลยอยากลองตีบ้างครับ ก็เลยชอบ
แล้วผ่านมานานยัง
2 ปีกว่าๆแล้วครับ
แล้วเริ่มเจอแสงตัวเองเนี่ยตอนไหน
ตอนไหนเหรอ ก็ เล่นไปเรื่อยๆแล้วอยู่ดีมันก็ชอบเองเลยครับ ไม่รู้ว่าตอนไหนเหมือนกัน
แล้วอะไรที่ทำให้เรามั่นใจเนี่ยว่ามันคือแสง
ก็เล่นแล้วมันก็ชอบครับก็เลยมั่นใจว่ามันใช่ครับ ไม่อยากเลิกด้วย
แรงบันดาลใจในการเล่นแบดเนี่ยมาจากอะไรเอ่ย
ก็เห็นคนอื่นตีครับ ก็เลยอยากลองตีให้ได้เหมือนคนอื่นบ้างครับ
เคนมองใครเป็นไอดอลไหม
เมื่อก่อนผมไปตีกับพ่อใช่ไหมแล้วผมก็เห็น เด็กคนหนึ่งอ่ะเขาตีเก่งแบบเก่งมากเลยเดี๋ยวนี้เป็นเพื่อนกันแล้วครับ ก็เลยมองว่าเป็นแบบแรงบันดาลใจไอดอลครับ
และอย่างนักกีฬาเนี่ยมีที่ชอบไหม
ก็ ลีซือเจียครับ
ชอบเพราะว่า
เขาตบแรงครับ
และอะไรเนี่ยคือจุดแข็งของเราหรือว่านิสัยที่เป็นจุดเด่นของเรา
พยายามครับ พยายามแล้วก็ตั้งใจครับ ไม่เคยท้อครับ
สไตล์การเล่นของเราเนี่ยเป็นแบบไหน
ทั่วๆไปครับ แต่เดี๋ยวนี้ครูเขาให้พยายามเล่นเกมบุกให้มากขึ้นครับ
แล้วทักษะไหนที่คิดว่าเจ๋งที่สุดเลย
ใส่นี่ก็ตอนเขาเสิร์ฟมาด้านโฟร์ครับ ผมชอบปั่นแล้วมันก็ ทำให้ผมได้เปรียบกับทุกลูกครับ
ไหนลองปล่อยแสงให้ดูหน่อย
ได้เลยพี่
ทำไมถึงคิดว่าเจ๋งที่สุด
ผมมั่นใจที่สุดเลย
เคนคิดว่าทักษะหรือว่าสมรรถภาพด้านไหนเนี่ยที่ต้องพัฒนามากที่สุด
ทุกด้านเลยครับ เพราะผมยังตีแบบ ไม่ได้เก่งขนาดนั้นครับ ต้องพัฒนาทุกด้านเลยครับ เช่นไม่ตีเสียครับ ผมชอบตีออกข้างออกหลังเยอะครับ ยังคุมน้ำหนักลูกไม่ได้ดี
มีการฝึกฝนยังไงเพื่อพัฒนาทักษะเหล่านั้น
ทำตามที่โค้ชบอกทุกอย่างครับ โค้ชบอกให้ทำอะไรก็ทำตามครับ
เราเนี่ยเล่นบ่อยแค่ไหนหรือว่าซ้อมกี่วันต่อสัปดาห์ยังไงบ้างเอ่ย
7 วันครับ ถ้าวันจันทร์ถึงศุกร์ผมจะซ้อมช่วงเย็นหลังเลิกเรียนครับ ประมาณ 5 โมงกว่าๆถึงประมาณ2 ทุ่มครับ แล้วก็ทำร่างกายต่อประมาณ2 ทุ่มครึ่ง3 ทุ่มครับ ส่วนวันเสาร์เนี่ยผมก็จะซ้อมที่นี่ครับตอนช่วงเช้าครับ 10 โมงถึงประมาณบ่ายโมงอะไรเงี้ยครับ ถ้าวันอาทิตย์ผมก็จะซ้อมช่วงบ่ายๆครับแต่เป็นอีกที่หนึ่งของสโมสรครับ บ่าย 2ถึงประมาณ4 โมงบางทีก็เลท5-6 โมงครับทำร่างกายครับ
ได้รับคำแนะนำที่ดีที่สุดในการเล่นแบดเนี่ยจากใครเลย
จากครูเลยครับ เขาแบบ บอกทุกอย่างครับถ้าตรงไหนไม่ดีเขาก็แก้ให้ครับ
แล้วมาฝึกซ้อมนานยัง
2 ปีกว่าๆที่แล้วครับ
ทำไมถึงต้องเป็นโค้ชคนนี้
ก็เพราะว่า เขาเป็น เพื่อนของพ่อครับประมาณนั้นครับ แล้วพ่อเขาแบบเห็นเขาแบบมีเทคนิคลูกเล่นเยอะอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เลยอยากให้เรียนกับโค้ชคนนี้เท่านั้นครับ
สวัสดีครับ ชื่อพงศักดิ์นามสกุลปลั่งเวช เป็นอดีตนักแบดเยาวชนตอนรุ่นเล็กๆ แต่ตอนนี้ผันตัวขึ้นมาเป็นผู้ฝึกสอน
โค้ชมีแนวทางการสอนยังไงให้เคนประสบความสำเร็จครับ
การที่เด็กจะประสบความสำเร็จ ผู้ฝึกสอนก็ส่วนหนึ่ง แต่เด็กจะสำเร็จหรือไม่ ขึ้นอยู่กับตัวเขาด้วย ถ้าให้เขาทำเขามีวินัยในการฝึกซ้อม ทำทุกอย่างที่เราบอกตามจุดประสงค์ได้ การพัฒนาเขาก็จะรวดเร็วขึ้น แต่ถ้าเรียกว่าเด็กถ้ามีความรู้สึกแค่ว่าโอ้อันนี้เหนื่อย อันนี้ไม่ไหว งั้นการพัฒนาก็จะช้า แต่เคน จะไม่ใช่แบบนั้น เคนจะเป็นเด็กที่ บอกแล้วทำได้หมด ถึงวันนี้จะทำไม่ได้ แต่เขาก็พยายามที่จะทำ จะคิดว่าวันหนึ่งเขาคงไปได้ เปิดหน้าไม้เข้าในไปหน่อยเด้ เปิดหน้าไม้เข้าเน็ตไปหน่อย ถ้ามันตั้งสูงมาก มันก็จะเป็นลูกตรงไปอะเด้ ไม้เทเข้าไปข้างหน้าเยอะหน่อย
คิดว่าเคนมีคุณสมบัติหรือว่าทักษะด้านไหนที่มองว่าเขามีโอกาสประสบความสำเร็จครับ
ความตั้งใจ เคนมีความตั้งใจสูงมาก ตั้งใจที่จะเป็นนักแบดให้ได้ แล้วตั้งเป้าตัวเองว่าจะต้องไปให้ได้ และสิ่งนี้แหละที่จะทำให้เขาไปต่อได้
โค้ชมีบทบาทยังไงในการส่งเสริมพรสวรรค์และความหลงใหลในตัวตนของน้องครับ
ทุกอย่าง เป็น เคนเหมือนลูกละ คือเด็กทุกคนอะที่เข้ามาให้เราเป็นคนสอนอะทุกคนจะดูแลเหมือนลูกถูกเอาใจใส่เหมือนลูกแล้วการซ้อมก็จะการซ้อมโดยสไตล์ของการเป็นนักแบดชั้นนำ เนี่ยเปิดพอดีโอกาสเสี่ยงมันสูง ดึงสติดึงสติ บอกแล้วอย่าเอาความเหนื่อยขึ้นมาใช้ ทุกอย่างจะเข้าขั้นเป๊ะไม่ว่าจะเป็นการซ้อมอย่างหนัก ตีไงก็ต้องไม่เหนื่อยต่อให้เหนื่อยก็คือไม่เหนื่อย วงเล็บว่าไม่ไหวเอาแล้วกัน ระเบียบวินัยต้องเป๊ะเพราะว่าเด็กที่จะมีเป้าหมาย ว่าฉันอยากจะเป็นนักแบด ทุกอย่างต้องครบได้ ตีข้ามมันมีแต้มเห็นยัง ถ้าตีข้ามมันมีแต้มแต่ตีชิดเนี่ยคือเหนื่อยฟรีอ่ะ เหนื่อยด้วยเสียแต้มเองด้วย
แล้วเป้าหมายของโค้ชในการฝึกสอนเคนเนี่ยคืออะไรครับ
เป้าหมายขึ้นอยู่ที่เขาตั้งเขาตั้งจะเป็นนักแบดเราต้องทุ่มเทเลย คุณยังขาดอะไรใส่ให้คุณมีอะไรดีแล้วเพิ่มเติมแต่สุดท้ายมันก็จบได้ว่าถ้าเขาทำตามได้ เป้าหมายที่เขาตั้ง เขาจะไปได้
แล้วมีวิธียังไงในการจัดการความรู้สึกของเคนครับในช่วงที่เวลาที่เคนท้อหรือว่าสับสนหรือว่าพ่ายแพ้ในการแข่งขันฮะ
ถ้าในลักษณะของตัวเราเอง เด็กทุกคนถ้า คุณรู้สึกแพ้ แล้วคุณไม่พอใจ หรือท้อ เขาจะโดนตำหนินะ แต่การตำหนิเนี่ยเป็นการตำหนิให้เขามีความรู้สึกว่าที่คุณแพ้เพราะอะไร ลูกมาสูงไม่ใช่เหรอ ลูกสูงเหนือหัวเมื่อไหร่นี่เล่น overhead ไปเลย ออกให้มันทันเลยเราสั่งให้คุณทำอย่างไรแต่คุณมีความรู้สึกว่าคุณจะแพ้แล้วคุณคิดไม่ออก ก็จะถูกตำหนิไปแล้วก็กลับมาซ้อมในส่วนที่แพ้ ว่าคุณแพ้เพราะเขาเพราะอะไร
อะไรคือความท้าทายหรือว่าเทคนิคของโค้ชในการฝึกสอนเด็กวันนี้ที่อาจจะเริ่มต้นจากศูนย์ครับ
ถ้าเริ่มจากศูนย์จริงๆแล้วเด็กทุกคนอ่ะมันก็ต้องเริ่มจากการเป็น basic การจะเปิด basic เด็กอ่ะจริงๆเป็นเรื่องยาก แต่ถ้าเด็กมีความตั้งใจก็ใช้เวลาแป๊บเดียว ถามว่าเคนเพิ่งมาเล่นเมื่อตอนอายุ12ซึ่งใช้เวลา2ปีใช้เวลาแค่2ปีกว่าๆเคนก็สามารถขึ้นไล่นะเริ่มเข้าสู่แมตช์ระดับสมาคมได้แล้ว ก็ถือว่าเขาเป็นเด็กที่ มีการผ่าน basic ที่ค่อนข้างเร็วแต่การผ่าน basic นี่มันก็ไม่เท่ากันทุกคนบางคนก็เร็วบางคนก็ช้า
ปัจจัยอะไรที่มีผลต่อการพัฒนาความสามารถของน้องๆครับ
โอ้ความตั้งใจ ความตั้งใจอย่างเดียวเลย การตั้งใจ2การไม่ยอมแพ้2อย่างนี้ นอกนั้นก็เป็นเรื่องของระเบียบวินัยการฝึกซ้อม ถ้าคุณยังแพ้เขาคุณก็ต้องกลับมาซ้อมให้หนักขึ้นหนักขึ้นหนักขึ้นถ้าคุณยังอยากมีความรู้สึกว่า ฉันแพ้ไม่ได้นะ คุณก็ต้องซ้อมตัวเองให้หนักขึ้นหนักขึ้นโค้ชก็มีหน้าที่ที่จะต้องกำกับกำชับ ให้คุณทำได้
แล้วอยากบอกอะไรกับเคนครับ
ถ้าจะบอกอะไรกับเคนก็บอกว่า คุณตั้งใจมา เราตั้งใจทำให้ คุณมา100เราให้ล้าน ขอให้เลยว่าให้ตั้งใจแบบนี้ไปตลอด เพราะว่าเคนเป็นคนที่ไม่ชอบคำว่าแพ้ เพราะงั้น ทุกครั้งที่เวลาฝึกซ้อมถ้าเกิดเขาเล่นกับใครแล้วเขาแพ้ เขาจะไม่ยอมแพ้เขาจะขอตีตีต่อตีต่อตีต่อจนเขาชนะเขาถึงจะยอมเลิก
แล้วการฝึกซ้อม2 ปีที่ผ่านมาเนี่ยได้เรียนรู้อะไรจากโค้ชบ้าง
ทุกอย่างเลยครับแบบ ก็ สนุกเล่นไปก็สนุกครับไม่ได้เครียดขนาดนั้นครับแล้วก็แบบ ทำให้รู้ว่าเราชอบอะไรครับ
แล้วการฝึกสอนของโค้ชเนี่ยส่งผลต่อเรามากแค่ไหน
ส่งผลมากเลยครับแบบทำให้ผมจากเล่นไม่เป็นอะมาถึงขนาดนี้ได้ก็เพราะโค้ชคนนี้ครับ
โค้ชมีอิทธิพลต่อเคนยังไงบ้าง
ก็เวลาผมแข่งอะไรเขาก็ช่วยแก้เกมให้ในบางลูกที่ผมแบบ คิดไม่ทัน ไม่ถึงอะไรอย่างนี้ครับ เขาก็จะบอกว่าควรทำยังไง แบบเวลาเจอคู่ต่อสู้ที่เขาแบบ ผมเวลาผมทิ่มเขาไปแล้วเขาสวนดาดกลับมาเร็วๆแล้วผมไม่ทันโค้ชก็จะชอบบอกว่า ยกขึ้นไปสูงๆเลยแล้วพอทำตามเขาก็ดีขึ้นมากเลยครับ
เคนมีวิธีจัดการกับความเครียดหรือว่าความกดดันในการแข่งยังไงบ้าง
ก็โดนโค้ชด่าก็ หายเลยครับไม่เครียดเลย
ถ้าไม่ทำให้ชินในสนามซ้อมมันเป็นชินในสนามแข่งได้ยังไง สนามแข่งมีแต่แรงกดดันสูงทั้งนั้น
แล้วเคนเตรียมตัวยังไงก่อนแข่งแมตช์สำคัญ
ก่อนแข่งสักอาทิตย์นึงก็ซ้อมให้หนักครับแต่พอพรุ่งนี้ใกล้แข่งพอตื่นเช้าขึ้นมาก็ กินข้าวครับแล้วก็กินข้าวแล้วก็พักผ่อนอย่างเดียวเลยครับ แล้วพอถึงสนามปุ๊บก็ วอร์มครับวอร์มให้เครื่องร้อนๆครับพอใกล้ๆแข่งก็ทำสมาธิก่อนแข่งครับ
อุ้มหน่อยเคนอุ้ม อุ้มอะไรเนี่ยมันขวดหน้าครู แต่เขาอ่ะนับจากคะแนนเลยต้า ก็ชวนหนุ่มๆแล้วหนุ่มๆไม่มี
แล้วมาเปิด
มีที่ให้หนุ่มๆไหมล่ะ
อะไรคือความท้าทายที่ใหญ่ที่สุดที่เราเคยเจอมา
ก็ ทุกแมตช์เลยครับท้าทายผมทุกแมตช์เลยครับเหมือนรอบที่ผ่านมามันเขาเก่งกว่าผมครับผมก็แบบพยายามทำเต็มที่ครับถึงจะแพ้ก็เต็มที่ครับ
แล้วเราเอาชนะมันยังไง
ตั้งใจทำให้เต็มที่ที่สุดครับ ทำให้ดีที่สุดครับจะได้ไม่เสียใจทีหลังครับ
ปรับตัวยังไงเมื่อต้องเผชิญหน้ากับคู่แข่งที่มีความสามารถสูงกว่า
ทำให้เต็มที่ครับทำให้เต็มที่ที่สุดเพราะว่าเราซ้อมมาเยอะครับ ให้เต็มที่ที่สุดครับ
แล้วเราจัดการกับความพ่ายแพ้ยังไงบ้าง
ก็แพ้ก็เอาใหม่ครับกลับมา ซ้อมในส่วนที่เรายังพลาดอยู่ครับก่อนแข่งก็รู้สึก ตื่นเต้นครับกลัวเขาเก่งอะไรอย่างเงี้ย พอระหว่างแข่งก็ไม่ค่อยตื่นเต้นแล้ว หลังแข่งก็เฉยๆครับจะตื่นเต้นที่พรุ่งนี้ต้องเจอคนเก่ง
แล้วอะไรคือเป้าหมายในการเล่นแบด
ไม่ก็ถ้า ไปถึงถ้าความสามารถถึงได้ก็อยากให้ไปถึงทีมชาติครับ
แล้วคาดหวังอะไรกับอนาคต
ไม่ได้คาดหวังเลยครับถ้าไปถึงได้ก็อยากไปให้ถึงครับแต่ถ้าไปไม่ถึงก็ไม่เป็นไรครับ
แล้วเคนรักษาวินัยในการซ้อมแบดยังไงบ้าง
ก็ มาตามที่โค้ชบอกครับโค้ชมาให้ทำอะไรก็ทำตามที่โค้ชบอกครับ เช่นแบบมาถึงชั่วโมงนึงโค้ชให้วิ่งก็ทำตามที่โค้ชบอกครับ
เคนรู้สึกภูมิใจเรื่องอะไรมากที่สุดในการเล่นแบด
ภูมิใจทุกเรื่องเลยครับผมตั้งใจทำทุกเรื่องครับเช่นครับเวลาซ้อมก็ตั้งใจซ้อมครับไม่ขี้เกียจอะไรอย่างเงี้ยครับทำร่างกายก็ตั้งใจทำครับ
และมีอาชีพที่เราอยากเป็นหรืออยากทำไหม
ผมอยากเป็นแบบ นักธุรกิจอะไรอย่างเงี้ยครับ
และแบดล่ะ
แบดก็ยังเล่นอยู่ครับ
เคนมองว่าใครเนี่ยคือส่วนสำคัญในการผลักดันหรือว่าสนับสนุนเคนให้มาถึงจุดนี้
ครูแล้วก็ พ่อเลยครับเพราะครูเขา support ทุกอย่างครับพ่อก็ support ทุกอย่างเลยครับเรื่องเรียนเรื่อง อุปกรณ์อะไรอย่างงี้เขาก็ support หมดเลยครับ
ไปแล้วไปแล้ว ล้างไม่สะอาดนะ
เข้าตามึงตาบอด
เหงื่อปุ๊บปาดผมไอ้พวกปาดผมนี่แหละเดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้ สวัสดีครับผมชื่อสุเทพครับนามสกุลศิรวิทย์โสพลครับชื่อเล่นชื่อว่าธงครับ
คุณพ่อมีวิธีการยังไงให้เคนเนี่ยได้ค้นหาแสงในตัวเองครับผม
จริงๆแล้ววิธีการมันไม่อยู่ที่ผมหรอกครับเพราะว่าผมเลี้ยงลูกแบบปล่อย เขาอยากทำอะไรผมก็ให้เขาทำไปเลย แต่ว่าที่การที่เขามาเลือกเล่นแบดเนี่ยเพราะเนื่องจากว่าที่เขาเห็นแสงตัวเองเขาเห็นเราตี แล้วเขาก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันสนุกเขาเลยอยากจะลองเล่นพอเล่นแล้วเขารู้สึกว่าโอเคเขาก็เลยเล่นมาเรื่อยๆจนทุกวันนี้ให้เลิกก็ไม่ยอมเลิกสักทีเพราะเนื่องจากว่าผมก็กลัวเขาเสียเรื่องการเรียนเหมือนกัน
แล้วอะไรคือสิ่งที่คุณพ่อภูมิใจในตัวเคนมากที่สุดครับ
ก็น่าจะเป็นความพยายามของเขาครับว่าพยายามจะเก่งให้ได้ให้ทันให้เพื่อนๆที่ว่าเรียนมาก่อนหลายปีเพื่อจะถีบตัวให้เท่ากันหรือว่าเท่าเทียมไม่ด้อยกว่าเขา
แล้วคุณพ่อ support น้องเคนยังไงบ้างครับ
ก็แทบจะทุกอย่างนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเรียนหรือว่าเรื่องอุปกรณ์ แต่ก็โชคดีอย่างคือมีพวกครูผู้ฝึกสอนกับ พี่ที่เป็นแฟนกันของเขาเนี่ยช่วย support ในเรื่องอุปกรณ์บางอย่างด้วย คือง่ายๆว่าเขาเป็นเด็กที่ผู้ใหญ่รัก ก็เลยสบายเราไปจุดหนึ่ง
เวลาที่น้องเคนรู้สึกท้อหรือว่าสับสนในการค้นหาแสงในตัวเองครับคุณพ่อจะให้คำแนะนำหรือว่าจะจัดการกับความท้าทายนี้ยังไงครับ
อ๋อไอ้ตรงนี้นี่คือพูดตรงๆว่าผมก็จะแจ้งเขาเลยว่าไม่ต้องไปกลัวไม่ต้องซีเรียสก็คือค่อยๆคิดถ้าเกิดมันใช่ก็คือทำไปถ้าเกิดไม่ใช่ก็ค่อยถอยกลับมาแล้วไปหาทางอื่นเอา เหมือนกับการแข่งขันก็เหมือนกันอย่างเงี้ยถ้าเกิดเจอแมตช์ไหนที่ว่าหนักหน่อยเราก็บอกว่าเราซ้อมมาเต็มที่แล้ว เรามีดีของเราเหมือนกันไม่ใช่เขามีดีอย่างเดียว สู้ให้เต็มที่แพ้ก็ไม่น่าเสียดายครับ
คุณพ่อมีวิธีการรักษาสมดุลระหว่างการเรียนการฝึกซ้อมหรือว่าเรื่องชีวิตส่วนตัวของน้องยังไงบ้างครับ
อ๋อเรื่องการเรียนนี่ ผมก็พยายามให้เขาตามงานหลังจากที่เขาไปแข่งหรือว่าที่เป็นเวลาที่เขาเรียนนะครับก็เขาไปแข่งก็ให้กลับมาให้ตามงานทุกอย่างให้จบ เพื่อให้แบบว่าพูดตรงๆเราไม่ได้หวังว่าเขาต้องเรียนเก่งเวอร์อะ แค่ว่ามีวุฒิออกมาแล้วก็เกรดเฉลี่ยไม่ได้แย่ผมโอเคละ แล้วก็ส่วนเรื่องการกีฬาเนี่ยก็คืออยู่ที่ว่าเขาสามารถจัดเวลาของเขาเองได้ไหมเพราะผมจะไม่ค่อยกำหนดเขาเพราะผมเลี้ยงเขาแบบว่าปล่อยอะพูดตรงๆปล่อยปล่อยปล่อยจริงๆจังเลยว่าอยากจะทำอะไรทำเลยเราเป็นหน้าที่แค่ support ส่วนไหนที่ไม่ดีเราก็จะแจ้งเลยว่ามันไม่ดีอย่างนี้นะถ้าคุณฟังจากเราแล้วแล้วคุณคิดว่าคุณยังฝืนจะทำต่อมันอยู่ที่ตัวคุณละไม่เกี่ยวที่เราละ
มีความในใจอะไรที่อยากบอกกับน้องเคนไหมครับ
ก็ภูมิใจนะที่ทุกวันนี้เขาตีแบดได้ระดับนี้แล้วคือ ผมมองว่าเขาพยายามผมชอบตรงที่ว่าเขามีความพยายามมาก ถึงแม้ว่าจะโดนผมบ่นผมดุผมด่าอะไรเงี้ย แต่เขาก็ยังมีที่จะรับฟังแล้วก็พยายามกระตือรือร้นมากขึ้น
อยากพูดอะไรถึงป๊าไหม
ขอบคุณป๊ามากครับที่แบบสนับสนุน support ผมมาตลอดครับ รักป๊ามากครับ อย่าดุผมเยอะมากนะ <laughs> กลัวเหมือนกัน
แล้วการเอาจริงเอาจังในการเล่นแบดเนี่ยมันส่งผลกระทบต่อการเรียนของเราไหม
ไม่กระทบครับผมแบ่งเวลาไว้แล้วครับช่วงเช้าก็เรียนครับตอนกลับมา ตอนเย็นก็มาซ้อมครับ มันแยกกันครับ
เคนเนี่ยแบ่งเวลายังไงในการฝึกซ้อมการเรียนหรือว่าชีวิตส่วนตัวของเรา
ช่วงเช้าผมก็ไปเรียนตามปกติเลยครับพอ ช่วงแบบกำลังจะขึ้นรถตู้กลับมาถึงคอร์ตนะครับก็นั่งเล่นโทรศัพท์อะไรอย่างเงี้ยครับพอถึงคอร์ตก็ซ้อม
การเล่นแบดของเคนเนี่ยนอกจากจะพัฒนาทักษะด้านแบดแล้วเนี่ยมันยังพัฒนาทักษะด้านอื่นๆอีกไหม
ก็ทำอะไรก็มีสติครับไม่ใจร้อนกับทุกเรื่องครับพยายามใจเย็นลงครับเพราะว่าเวลาตีแบดเนี่ยถ้าใจร้อนปุ๊บมันก็จะพังทุกอย่างเลยครับพอไปใช้แบบอย่างอื่นที่ไม่ใช่เรื่องแบดก็ทำให้มี สติมากขึ้นครับแล้วก็คิดได้ดีมากขึ้นครับ
แล้วมีประสบการณ์การแข่งขันหรือว่าการฝึกซ้อมที่ประทับใจหรือว่าน่าจดจำไหมลองเล่าให้พี่ฟังหน่อย
ก็ครั้งล่าสุดครับที่ผมเจอคนเก่งกว่าแต่ผมก็ถึงแพ้ก็ทำเต็มที่แล้วครับเพราะเขาแบบ เก่งเก่งมากเลยครับทำเต็มที่แล้วครับ
เราประทับใจตรงนั้นยังไง
ผมแบบ ตีเต็มที่แล้วผมทำเขาอ้วกแตกได้ครับ
คิดว่า badminton เนี่ยช่วยให้เคนค้นพบตัวเองยังไงบ้าง
ก็ทำให้รู้ครับว่าผมชอบเล่นกีฬาอะไรชอบทำอะไร
อยากให้ลองแชร์บันดาลใจให้กับเพื่อนๆที่เริ่มสนใจหรือว่าเริ่มจริงจังกับอะไรสักอย่าง
ก็ทำให้เต็มที่กับทุกเรื่องครับอยากทำอะไรก็ทำให้เต็มที่ครับจะได้ไม่เสียใจทีหลังครับ
มีช่วงเวลาที่รู้สึกท้อหรือว่าไม่อยากเล่นแบดไหม
ไม่มีเลยครับผมอยากเล่นตลอดเวลาครับผมไม่อยากเลิกด้วยครับ
เพราะว่า
ผมชอบมันมากเลยครับผมเล่นยังไงก็ไม่เบื่อมันเล่นแล้วมันคลายเครียดครับแล้วก็แบบ เวลาคุยกับโค้ชอะไรเงี้ยก็ ผ่อนคลายดีครับไม่ได้เครียดเหมือนทำอย่างอื่นครับ
ถ้าย้อนเวลากลับไปได้ตอนที่เล่นแบดครั้งแรกเนี่ยอยากบอกอะไรกับตัวเองนะตอนนั้น
เคนต้องตั้งใจมากกว่านี้ต้องตั้งใจซ้อมต้องทำร่างกายต้องฟังโค้ชให้มากกว่านี้เพื่ออนาคตได้ไปถึงทีมชาติครับ เคนช็อตหนึ่ง take หนึ่ง action
แปลงร่างก่อน
แล้วปิ้วปิ้วไงเอ๊ะอย่างเงี้ยอุลตร้าแมน ปล่อยแสงปิ้วปิ้วปิ้ว